สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้นะคะซายได้ขึ้นดอยมานะคะ ก็จากเชียงใหม่มาดอยอ่าม่อนแจ่ม เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
คุณอะไร
ซายเซฮาย
คุณอะไรครับคุณท่าน ซายเซฮายเอ็มไตใจตุนแล้วก็โดมิโนนเมคอัพ ที่โหย
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูโฮมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกระโจม
มีเออ
โฮมสเตย์มีสุขโฮมสเตย์
มีสุขโฮมสเตย์
คุณท่านค่ะ
ที่หนึ่งครับโลก
เออล้างจุ้งเล็กดุไปเอาเลียบูไหม
อันนี้แต่ไว้น้
เดี๋ยวตอนนี้ไป
ล้างจุ้งเล็กดุไปเอาเลียบูนะอุ้ยหักเพิก
อุ้ย
สวยเนาะ
อีโนนจะบิตูน
อุ้ยเหนื่อยมาก
อีโนเยี่ยม อีโนเยี่ยม
โห ไม่เห็นได้เลย
กูผลักมึงตกเลยนะ
โอ้โหชันมาก
ใครแต่งหน้าให้เนี่ยเล่าให้ฟังก่อน
อีสัตว์
อุ้ยสวย
ไหนดูสิ
คนสวย เอาจริงเดินเดินไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ
ชันมากเลยชันเหนื่อยกว่า
กูไม่ลงแล้วนะ
กูไม่ลง
เดี๋ยวคืนนี้ใครนอนไม่หลับกูจะตบไปหน้าแหกเลยแหละอยากจะนอนก็ดีนะ
อีนี้เหมือนน้องโดด
โอ้ไม่ต้องขึ้นมาไหม
ตอนนี้วุ่นวายมากค่ะ
เพราะว่ามันจะดึกกว่ามันจะไปถึงมันทางมาไอ้นี่อยู่นะ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากัน
ยังไงมันก็มามึงคิดว่าเราจะห้ามมันได้หรอ
ไม่กูกลัวกู
ดูบรรยากาศข้างนอกกัน
ใช่ใช่ทำงานแล้วค่ะ
ไปทำงานแล้วค่ะ
มือกูว่าเช่าเต็นท์อีกอันหนึ่งจบ
มึงแล้วหลังนี้มีเด็กกับสงสารเด็กเวลาเราจะเกี่ยวจากตอนกลางคืนแน่เลย
หนูกินอะไรรับไปก่อนเลยลูกไป
ใส่ทำงานแล้วค่ะตอนนี้
ไซเซฮายสวัสดีค่ะ
ส สวัสดีค่ะโน้ต สนุกไหมคะเพื่อน
สนุกมาก อากาศดีมากค่ะ
จริงปะคะ
ไม่จริง
หนาว
หนาว
เออ
เหมือนที่อื่นแหละ
ร้อนสไตล์หายอยู่ดอก
มึงก็โมเตรียมหาอะไรเพื่อนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราไว้อย่างนี้ได้จริงเหรอ
ได้เย็นแม่
อย่าเพิ่งกูว่าเช่าเต็นท์อีกอันหนึ่งจบ
จริง
ตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องบ้านอยู่
คือมันให้โอมซื้อเต็นท์ขึ้นมาอีกอันหนึ่งจบ
อีทีทำงี้ดิ
เนี่ยตรงเนี้ยแสดงว่า
ตั้งตรงเนี้ย
ได้เลยให้โอมนอน
เหมือนยังไม่เป็นอันนี้มันโดม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแถวเหนือโดม
นี่
ก็อีทีมึงนอนตรงนี้เหมือนนอนตรงๆเหมือนนอนในโกดอะ
อีโซนเดี๋ยวมึงได้นอนตรงดอกหญ้าเดี๋ยวก่อนนะ
นี่นะคะเราจะไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันนอนไม่พอ
มันนอน
เดี๋ยวเราย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนู้นกันก็โอเค ได้อยู่ เราไปดูกันเขามีปลูกผักด้วย
เหรอไอ้ที่เป็นร่องยาวอะนะอ่ะตรงนั้นเหรอ
อืม ใช่เป็นผักกาด ผักกาดเนาะ ผักกาดขาวไป
อ๋อ ป่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ มา ที่พักแห่งใหม่ เพราะว่าตรงนั้นมันนอนกันไม่พอนะคะ เพื่อนเยอะเกิน
อุ้ยดอกอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ก็
อุ้ยสวย
มีเขาปลูกผักกาดด้วย
เพราะประกาศที่แม่ปลูกเนาะ
สวยมาก แล้วขอบอกว่าที่เนี่ยดินดินดีเหมือนทางนู้นอีกนะ ดินสวย สวยมาก อุ้ยบรรยากาศดีค่ะ อันนี้ก็มากับเพื่อนๆ ก็ถ้าไม่มีกลุ่มนี้ก็ไม่รู้จะคบกับใครแล้วนะคะ อันนี้ก็คบกันมาตั้งแต่เด็กเลย โอเค <laughs> ตะวัน สวยมาก
นี่เดินตัวเบาเอาของไปเลย
อ้าวไม่เปิดหลังรถหรอ
กระเป๋าด้วยนะ
เดี๋ยว อ้าวเจ๊ล็อกไปแล้วจ้ะ เจ๊ซอนเปิดประตูก่อน
ไหนอะที่ ที่พักอยู่ไหนอะ ฮะ
เกียดเจ๊เปิดล็อกป๊อกป๊อกป๊อก ตื่นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้ากระท่อมนะคะ นี่นอนอยู่กระท่อมนี้
Okay.
สภาพกระท่อม <laughs> เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากันดีกว่า กินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวใครพาไปดูรอบๆข้างหน้า ตรงนู้นมันมีผักเนาะ ไปดูกัน วันนี้ก็เป็นข้าวต้มนะคะ อืม ที่นี่เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวไปขอกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันค่ะ ตรงนี้นะ เป็น จุดถ่ายรูปนั่นเอง ไปถ่ายรูป ชึบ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 เขาทำอะไรอ่ะ สวยเนาะ วิวรอบๆที่นี่นะคะ ก็คือเขาหมดเลย ตรงนู้นมีดอกไม้ด้วย สวยมาก บริเวณที่พักของเราก็อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ อ่า สวยสวยสวย เหมือนอยู่ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนอยู่ในอ้อมกอดของเขานั่นเอง สวยข้างล่างมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูสตรอเบอรี่กันไหม จะลองพาไปดูเพื่อนๆไปดูสตรอเบอรี่กันค่ะ ไปไปงี้ไปงี้ มี ไปเก็บกินกันดีกว่า นี่ค่ะสตรอเบอรี่ แต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นเป็นลูกเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นแล้วแหละ แต่ยังไม่สุกอ่ะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่สุกดี ไหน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 หาก่อน นี่ มีแต่มันน้อยมากเลยอ่ะ นะ น้อย ยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวหาลูกใหญ่ก่อน หาก่อน หาสตรอเบอรี่ก่อน ทำไมไม่มีเลยอ่ะ เขาเก็บไปหมดแล้วเหรอ นี่นี่นี่เอาตรงนี้ก็ได้ เห็นแล้ว มันก็ยังเล็ก อันนี้ไง สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บให้กินเลย เก็บกินตรงนี้เลย นี่ นี่ค่ะ ของที่นี่นะคะ เขาไม่ใส่สารหรอก <laughs> คิดไปเองหรือเปล่ากินเลย อืม อู้ หวานมาก ว้าว อร่อยค่ะ เอาลงไปดูข้างล่างกัน หาอีกดีกว่า แซ่บมาก แบบมันกรอบเลยอะ เดี๋ยวหาก่อนนะ <laughs> คือมันน้อยมากเลย มันยังไม่เป็นลูก เป็นลูกแล้วก็ยังเป็นแบบ ยังเล็กอะ มัน มันเอาไม่ได้อะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ใส่หาก่อน หาสตรอเบอรี่ อืม ทำไมไม่มี มีแต่มันก็ยังไม่สุกอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าได้แล้วลูกหนึ่ง ได้อยู่นะคะ โอเค ดูสตรอเบอรี่ อืม ไล่เขานะคะ วันนี้นะคะทริปของทรายนะคะ ที่มาเชียงใหม่ทรายขึ้นมาบนดอยนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็คือม่อนแจ่มค่ะ ก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงนะคะทรายฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทรายด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทรายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ